สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ป้าเปียกพามาดู โอ้โห ดอกมะม่วงนะคะ ร่วงหมดเลย แห้งเหี่ยวแล้วก็ ร่วงหมดเลยนะคะ จากที่เราไม่ได้รดน้ำ ห้าหกวันนะคะ ห้าถึงหกวันไม่ได้รดน้ำ เพราะว่ามีภารกิจนะคะ ก็เป็นอันว่าปีนี้ ก็เหมือนเดิมนะคะ รดน้ำไม่ทัน ดอกมะม่วงก็ นี่เลยนะคะ ดำ ดำลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ร่วงหมดเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ต้นนี้ก็ไปหมดเลย ดอกร่วงหมดแล้ว คงไม่ได้ติดลูกอีกแล้วนะคะ สำหรับปีนี้มะม่วงก็คงจะ จบเพียงเท่านี้เหมือนกัน นี่เลยนะคะ ดอกก็จะดำลงแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าขาดน้ำ เราไม่ได้รดน้ำห้าวันนะคะ ที่ผ่านมา ก็คือจบเลย เพราะว่ามีภารกิจก็จะเป็นแบบนี้ทุกปีเลยนะคะ ให้ ชมสวนมะม่วงนะคะ ที่ก็คือดอกร่วงไปหมดแล้ว เพราะว่าแดดแรงมากเลยนะคะ แดดแรงมาก แดดแรงมาก มันก็จะเป็นแบบนี้ทุกปีเลย เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในช่วงที่ดอกเขากำลัง ออกเยอะๆนี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย หมดแล้ว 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 ดอกมะม่วง ไม่ติดลูกเลย เหลือแต่ใบนะคะ พาไปดู ตรงนี้บ้าง นี่เลย ดอกก็จะดำแล้วก็ร่วงหมดเลยแบบนี้นะคะ ป้าเปียกก็แบ่งปันให้ให้ให้ได้รู้รู้นะคะ ให้ดูกันให้ได้รู้ว่าบางครั้งการที่เราจะทำเกษตร ถ้าหากเราไม่มีเวลาเพียงพอนะคะ เวลาที่เราได้ทำมันก็ไม่มาก แต่เวลาที่เราไม่ได้ทำมันเยอะกว่านะคะ มันเยอะกว่าที่เวลาที่เราจะได้ทำ เราก็ต้องปล่อยทิ้งเอาไว้ในเวลาที่เรามีภารกิจนะคะ แล้วสวนป้าเปียกก็จะเป็นแบบนี้ทุกปีเลยนะคะ ก็จะเหลือบ้างไม่มากนะคะสำหรับมะม่วงที่จะติดลูก หรือแม้แต่มะขามเปรี้ยวยักษ์นะคะ ก็จะเหลือไม่มากนะคะในแต่ละปี ก็ให้ดูสำหรับคลิปนี้ก็นะ ให้ไว้อาลัยให้กับดอกมะม่วงนะคะ ไว้อาลัยกับดอกมะม่วง ให้ได้ดูความ จะว่าผิดหวังไหมก็ผิดหวังนะ ตั้งใจมากเลยปีนี้ให้ปุ๋ยให้น้ำเยอะมากตอนตอนที่เขาเริ่มจะออกดอก แต่สำหรับปีนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ช่วงเวลาที่เขากำลังแทงช่อดอกกำลังต้องการน้ำเรากลับไม่ได้อยู่ให้น้ำเพราะว่ามีภารกิจที่จะจะต้องไปทำงานที่อื่นนะคะ ไม่เป็นไรฝากไว้ ให้ชมกันว่านี่แหละ ต้องทำใจนะคะทำเกษตรโดยที่ไม่มีเวลาดูแลเขาเพียงพอนี่ก็คือต้องทำใจเท่านั้นเองสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ